สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวิชาภาษาจีนพื้นฐาน สองสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่งทับหก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคือวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเนื้อหาที่ สอง กันแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับสัตว์นะคะหนีสีฮวนเฉินมาต้งอู้สำหรับเรื่องนี้นะคะเราจะเรียนหัวข้อเจ้าชื่อ什么颜色ค่ะนี่คือสีอะไรนะคะอ่ะเด็กๆดูค่ะ ใครเปิดไมค์ได้ก็เปิดคุยกับครูได้นะคะอ่ะนักเรียนคะก่อนอื่นเลยดูจากพินอินแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงหลายๆคำก็ไม่เคยเรียนนะคะอย่างเช่นเจ้าชื่อเฉินเมอเหยียนเซอร์นะคะอย่างคำเนี้ยครูก็ยังสอนไปไม่ถึงนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะพาอ่านนะลูกอ่ะก่อนอื่นเลยทุกครั้งที่เราจะเรียนต้องทวนพินอินก่อนค่ะใครก็ได้ช่วยครูอ่านสี่ตัวแรกให้ครูฟังหน่อยค่ะสู้ๆค่ะว่ามา
ป ก พ ม ฟ
เหินห่าวปอพอมอฟอต่อไปค่ะคุณขึ้นให้เตอค่ะแล้วไงต่อ เตอ
เธอเนอเลอ
เตอเธอเนอเลอเก่งมากเหินห่าวเก่งมากต่อไปค่ะขึ้นเติมด้วยเกอะค่ะเกอะ
เกอะเคอเฮอ
อ่าเกอะเคเฮนะคะเกอะเคเฮนะคะต่อไปค่ะชุดนี้มีอะไรบ้างคะ G G
จี
ชี
ชี
แล้วก็
ซี
C
ซี
G C C นะคะอ่ะอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิด
ครับเดี๋ยวผมมานะครับกด
หนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ
ให้โดนครับจะเข้าห้องน้ำคนเดียว
บทบทปัสสาวะลูกพัทดลเช็คให้แล้วลูกเช็คให้แล้วนะคะพัทดลเดี๋ยวเปิดไมค์พูดกับครูด้วยค่ะอ่ะสระเดียวมีหกตัวมีอะไรบ้างคะอ่า
ตอบไปก่อนใครก็ได้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วปวดปัสสาวะ
อ่าลูกอ่ะใครใครเปิดไมค์อยู่อ่านให้ฟังหน่อยเร็วอ่า อ้าวหายเลย เด็กๆเมื่อกี้ใครเปิดไมค์อยู่ช่วยครูหน่อยเร็วอ่ามีอะไรบ้างคะ
อา
อ๋อ
อ
จำได้ยังมีอะไรบ้างคะเออเออ
อะเออ เอา
อันนี้สระอีอี
อ
อีไม่เป็นไรไม่เป็นไรอี อูแล้วก็ u นะคะรวมกันค่ะเอาใหม่ชุดนี้จำแม่นๆ R O E E U U นะคะ R O E E U U ต่อไปค่ะ I เออะไรคะ I เอ
ไอ เอย เอา โอ
เหินห่าวเก่งมาก I เอเอา O เยี่ยมมากค่ะอันนี้คือพักพรพักพรจะเปิดไมค์ตลอดอยู่แล้วนะคะน่ารักมากนะคะต่อไปค่ะเรามาดูคำศัพท์วันนี้ของเราค่ะ อ่ะมาดูกันตัว H ตัว O N G S E เสียงสี่ค่ะ ตัวแรกค่ะดูชุดแรกเลย เกเคแล้วอะไรคะเนี่ยตัวนี้อ่านว่าอะไรใครทราบบ้าง เด็กๆเกเคแล้วอะไรคะ ได้ไหมลูกทำไมวันนี้หกหนึ่งทำไมหกนับห้องห้องหกเงียบมากเลย อ่ะตัวนี้อ่านว่าเคค่ะเคนะคะเคตัวนี้คือเค ต่อไปค่ะ O N G สระองค่ะองเฮองอ่านว่าเฮองอ่านว่าอะไรคะเฮองอ่านว่า
หง
ฮงเก่งมากวรรณยุกต์มีสี่เสียงนะคะฮงหงหง ห้องดังนั้นเสียงจัตวาออกเสียงว่าไงคะ จัตวาออกเสียงว่าไงลูก
หง
หงเก่งมากหงนะคะหงหงส่วนตัวนี้ค่ะตัว S ไม่เคยเรียนค่ะตัว S อ่ะเดี๋ยวครูพากลับไปดูจะออกเสียงว่าจื้อชื่อซื้อให้กัดฟันด้วยแล้วส่งเสียงลอดไรฟันออกมาจื้อชื่อซื้อดังนั้นตัวนี้ออกเสียงว่าซื้อนะคะซื้อส่วนสระสระอะไรคะลองดูตัว e สระอะไรคะเนี่ยใครจำได้บ้างตัว e สระอะไร ตัว e คือสระเออค่ะ r o e e u u นะคะดังนั้นซือเอออ่านว่าไงคะซือกับเอออ่านว่าไงคะใครทราบบ้าง ซือเอออ่านว่า ทราบไหม
เซอ
เซอเก่งมากวรรณยุกต์มีสี่เสียงค่ะเซอเสอเสอเซอดังนั้นตัวนี้อ่านว่าไงเสียงสี่อ่านว่า
เซอร์ครับ
เซอเก่งมากรวมกันนะคะหงเซอ
หงเซอร์
หงเซออ่ะหงเซอก็คือสีอะไรลูกสีอะไรดูสีสิสีอะไร สี
แดงครับ
สีแดงอันนี้เสียงณัฐพัฒน์เนาะน่ารักมากเลยวันนี้เข้ามาก็อ่านตามครูเลยน่ารักมากค่ะต่อไปค่ะคราวนี้นะคะคราวนี้แป๊บนึงนะลูกสีฟ้าค่ะมาดูพินอินกันว่าตัวนี้จะอ่านว่าไงดี เห็นพินอินตัวนี้นะคะเตเทเนแล้วอะไรคะ ใครทราบบ้าง
เลอ
เลอะดีมากตัวนี้อ่านว่าเลอะนะคะตัวแรกอ่านว่าเลอะต่อไปค่ะตัว
เลอ
A สระอะไรคะเนี่ยตัวเนี้ย R O E E U U ดังนั้นตัวนี้จะอ่านว่าอะไรคะตัว A อ่านว่า
อา
เหินห่าวเก่งมากเลยสระอานอนหนูสะกดก็คืออันเลอะอันอ่านไหมคะเลอะอัน เลอะอันแล้วไงต่อ
อัน ลัน
เลอะอันลันเหินห่าวเลอะอันลันวรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่เสียงนะคะลันหลานหลานล่านดังนั้นตัวนี้เสียงจัตวาค่ะอ่านว่าอะไรคะ
หลานครับ
หลานเก่งมากหลานดังนั้นรวมกันอันนี้อ่านได้แล้วเซอร์แปลว่าสีหลานอะไรคะหลาน
หลานเซ่อ
หลานเซอร์หลานเซอร์อ่ะทบทวนค่ะสีแดงเรียกว่าหงอะไรคะหง
หงเซ่อครับ
หงเซอร์หงเซอร์สีฟ้าเรียกว่าหลาน
หลานเซ่อครับ
หลานเซอร์โอ้ยวันนี้ณัฐพัฒน์น่ารักมากนะคะช่วยคุณครูอ่านต่อไปค่ะมาดูตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปนะคะตัว H เรียนไปแล้วมีอะไรบ้างคะเกเคแล้วอะไรคะ
เฮอะครับ
เฮตัวนี้อ่านว่าเฮนะคะถูกต้องเฮนะคะเฮ ต่อไปค่ะตัวนี้สระอะไรคะ เนี่ยครูจะพาเวลาเวลาเราจำเราต้องจำเป็นแบบเป็นเซตค่ะอ่า มันก็จะมีมันก็จะมีนะคะอ่ะ R O E E U U ดังนั้นตัวนี้สระอะไรเอ่ย สระอูสระอูนะคะ
อูครับ
อูแล้วตัวนี้ค่ะ A N G ตัว A อย่างเดียวสระอะไรคะตัว A
อาครับ
ตัว A คือสระอางองูสะกดก็คืออัง อูอัง อ่านเร็วๆค่ะ วัง วัง สระวังนะคะ ดังนั้นเฮวัง อ่านว่าไงคะเฮวัง อ่านว่า
ว่าง
ควังเหินห่าวน่ารักมาก เด็กๆไม่มีใครจะช่วยณัฐพัฒน์สักคนเหรอลูก มาเร็ว ช่วยเพื่อนอ่านหน่อยเร็ว เดี๋ยวเพื่อนเหนื่อยนะ อ่านด้วยกันนะคะ อ้าวคำยุคค่ะ ควัง ขวาง ขวาง ขว้าง จัตวาค่ะ เสียงจัตวา เสียงสอง อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ อ้าวครูหลุดเหรอ แป๊บนึงนะคะ หลุดเครื่องไหนเนี่ย แป๊บนึง นักเรียน แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ ครูยังอยู่ไหมคะ ฮัลโหล
อ๋อกลับมาแล้วครับ
เด็กๆ เอา กลับมาแล้วนะ <laughs> หน้าจอไม่เห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแชร์ใหม่ค่ะ เอาใหม่ ไม่เป็นไรยังดีครูเปิดคอมไว้เครื่องนึงมันก็จะรู้ว่าครูหายไปอย่างเงี้ย ไม่งั้นครูไม่รู้หรอกลูกว่าครูไม่อยู่แล้วเงี้ย อ่ะครูแชร์หน้าจออีกรอบนะคะ อ่ะแชร์ มาเร็วเหลือสิบห้านาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน เด็กๆช่วยณัฐพัฒน์อ่านได้นะคะ อ่ะเห็นหน้าจอแล้วนะคะอ่ะกลับมาที่สีเหลืองค่ะคำนี้ออกเสียงว่าขวางเซ่อจะเราชื่อตูขวางเซ่อขวางเซ่อ อ่ะ
ขวางเซอร์
ขวางเซ่ออย่าไปสับสนคำว่าหงเซ่อนะคะหงเซ่อคือสีแดงขวางเซ่อคือสีเหลืองนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้สีชมพูค่ะ สีชมพู ดูพินอินก่อนค่ะ ง่ายจะตาย ดูสิ อ่านได้เลยคะ มันคือปพมแล้วอะไรคะ
ฟอ
ปพมฟก็คือฟนั่นเองฟนะคะ ต่อไปค่ะ R O E E U U ตัวนี้สระอะไรคะ สระอะไรลูก สระ
เออครับ
สระเอออ่ะเออเก่งมาก
สระเออครับ
เก่งมาก นอนหนูสะกดก็เป็นสระเอินนะคะ ดังนั้น for n อ่านว่าอะไรคะ for n
เฟินครับ
for n เฟินเห็นค่ะ for n เฟินมาในยุคมีสี่เสียงค่ะ รวมกันเป็นเฟิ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 นดังนั้นตัวนี้อ่านว่าไงคะเฟินนะคะเฟินนะคะ รวมกันเป็นเฟินเซอร์
เฟินครับ
เฟินเซอร์อ่ะเฟินเซอร์เฟินเซอร์ก็คือ
เฟินเซอร์
很好粉色คือสีชมพูนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้อ่ะเหลืออีกสองสีนิดเดียวเราต้องเรียนประโยคอีกนะคะอ่ะคราวนี้นะคะมาดูสระมาดูมาดูตัวแรกก่อนพยัญชนะตัว L นะคะ ออกเสียงว่าเตเทเนเลค่ะเตเทเนเลเตเทเนเลดังนั้นตัว L คือเสียงอะไรคะ ตัว L คือเสียง เหนื่อยแล้วใช่ไหมณัฐพัฒน์เหนื่อยไหมลูกอ่ะตัวนี้ออกเสียงว่าเลอะค่ะตัวนี้อ่านว่าเลอะนะคะเลอะต่อไปค่ะใช่แล้วต่อไปสระนะคะ
เล
R O E E U U งั้นตัวนี้คือสระอะไรคะอ่านได้ไหม V อ่ะดังนั้นเลอะ U จะอ่านประมาณนี้ค่ะลุยลุยนะคะลุยอ่ะลุยดังนั้นเสียงสี่นะคะวรรณยุกต์
อะไร
ลุยหลุยหลุยลุยเนี่ยเสียงสุดท้ายเลยลุยลุย
ลี่
อ่ะอ่านว่าลุยนะคะลุยเซอร์
ลี่
ลุยเซอร์ลุยเซอร์ค่ะลุยเซอร์ก็คือสีอะไรเอ่ยสีอะไรคะเนี่ยอ่ะครูเขียนเป็นรูปหัวใจด้วยสีอะไรคะเนี่ยดูลูกต้นไม้สีอะไรลูก
สีเขียวครับ
สีเขียวค่ะสีสุดท้ายค่ะสีสุดท้ายอ่ะดูดีๆนะคะอ่ะพินอินปพมฟตัวนี้คือเสียงอะไรคะ
ปอครับ
ปเก่งมากต่อไปค่ะ I E O O ตัวนี้คือสระอะไรคะ
ไอครับ
I ป I อ่านว่าปไอปไอไปวรรณยุกต์มีสี่เสียงค่ะไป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 ตัวนี้อ่านว่าไงคะ
ไปครับ ไปครับ
ไปโอ้วันนี้เก่งมากเลยนะลูกเก่งมากค่ะออกเสียงว่าไปเซอร์ไปเซอร์
ไปเซอร์
ไปเซอร์ก็คือสีขาวนั่นเองทบทวนกันนะคะสีแรกค่ะสีแดงเรียกว่าอะไรจำได้ยังหงอะไรคะหง
หงเซอร์
หงเซอร์สีฟ้าค่ะหลาน
หลานเซอร์
หลานเซอร์สีฟ้าสีเหลืองค่ะขวาง
หวางเซอร์
หองเซอร์สีชมพูค่ะเฟิร์น
เฟินเซอร์ครับ
เก่งมากค่ะสีเขียวค่ะลี่ลี่
ลี่
ลี่เซอร์
ลี่เซอร์
โอเคสีขาวค่ะไป
ไปเซอร์
ไปเซอร์สีขาวค่ะอ่ะเด็กๆตอนนี้ครูรู้แล้วว่าณัฐพัฒน์อ่านได้แน่นอนแต่ที่เหลือวันนี้ไม่อ่านเลยลูกแล้วหนูแล้วครูจะรู้ได้ยังไงลูกว่าหนูอ่านออกหรือเปล่านะคะอ่ะคราวนี้ดูจากรูปแล้วคิดว่าสีที่เราจำได้แล้วมีสีอะไรบ้างอ่ะลองว่ามาสักสีหนึ่งหรือสองสีก็ได้ที่เราพอจำได้นะคะสีไหนก็ได้ค่ะไม่ต้องเรียงเอาสีที่เราจำได้แล้วมีไหมเมื่อกี้เรียนไปตั้งหลายสีจำสีอะไรได้บ้างคะมีไหมลูกมีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวครูทวนให้红色蓝色黄色白色粉色绿色มีสีไหนไหมที่คิดว่าจำได้แล้วมีไหมลูกณัฐพัฒน์จำได้ไหมจำได้สักสีไหมลูกขอสักสีหนึ่งก็ได้สีที่เราจำได้ค่ะสีไหนดีสีไหนดีเอออ่ะโอเคจำได้แล้วหงเซอร์หนึ่งสีมีอีกไหมที่เรารู้สึกว่าเราจำได้แล้วมีไหมคะ
หงเซอร์ หลานเซอร์
เก่งมากค่ะหลานเซอร์
ไป๋
แล้วมีอะไรอีก
ไปเซอร์
เหินห่าวไปเซอร์มีอะไรคะ มีสีไหนอีกที่เราจำได้ อ่ะ อันนี้ขวางเซอร์ อันนี้เฟินเซอร์ แล้วก็อันนี้ลี่เซอร์ ไม่เป็นไร เรายังมีเวลาจำ ขอเรียนประโยคก่อนนะคะ เหลือสิบนาทีเองนะคะ อ่ะ ลองแต่งประโยคให้ฟังได้ไหมคะ ฉันชอบตามด้วยสีค่ะ วอเออนั่นหนูน่าจะยังไม่เคยเรียนประโยคนี้ อันนี้ออกเสียงว่า วอสีควาน สีควานแปลว่าชอบค่ะ วอสีควานตามด้วยสีที่เราชอบนะคะ วอสีควานตามด้วยสีค่ะ อ่ะ มาดูสีที่หนึ่งค่ะ ฉันชอบสีแดง วอสีควานอะไรคะ เดี๋ยวครูจะลองเรียกดูบ้าง อ่ะ อันนั้นเอิญ
我喜欢红色。
เก่งมากนะคะ很好我喜欢红色นะคะ อ่ะ สีต่อไปเดี๋ยวครูจะลองเรียก
我喜欢蓝色。
โอ้ยเก่งจังเลย 我喜欢蓝色อ่ะครูหาเพื่อนช่วยณัฐพัฒน์บ้างณัฐพัฒน์ยืนพื้นไว้นะลูกอย่าเพิ่งปิดไมค์นะ อานนท์มา อ่าลูก อานนท์ขา อานนท์เมื่อกี้ยังเปิดกล้องเปิดไมค์คุยเลย อ่ะมา ออกเสียงตามกันเหรอชื่อตู้我喜欢蓝色我喜欢蓝色ว่ามา
我喜欢蓝色。
หลานลูกหลานตัวเอ็นสะกดหลานเซอร์ หลานเซอร์ พูดตามลูก
蓝色。
เก่งมากแล้วอันนี้เป็นตัว S ฮอนกฮูกนะควันวอสีควันฮอนกฮูกควัน อ่าควันนะลูกไม่ใช่ฟอฟันนะคะอ่ะเก่งมากเก่งมากค่ะอานนท์เยี่ยมอ่ะณัฐพัฒน์หนูยืนพื้นมาก่อนลูกเดี๋ยวครูจะคอยเรียกเพื่อนมาช่วยหนูอ่านนะคะฉันชอบสีเหลืองค่ะวอสีควานอะไรลูกวอสีควาน ณัฐพัฒน์กลับมาลูก กลับมาช่วยคุณหน่อยเร็ววอสีควาน
我喜欢
ขวาง
黄色。
เออเก่งมากอ่ะครูหาเพื่อนช่วยหนูอ่านสรพงษ์ค่ะมา วรัชยา ธีรพัฒน์ เกียรติคุณหมดแล้วนะเนี่ยอ่ะสีต่อไปค่ะครูเรียกครั้งละสามนะคะอ่าฉันชอบสีชมพู
ดน
อ่ะพัชดลเดี๋ยวพัชดลอันนี้ละกันฉันชอบสีชมพูวอสีควรอะไรคะพัชดลอย่าเพิ่ง พัชพัชดลเดอะแบกเร็วมาวอสีควรอะไรเร็ว เฟินอะไรเฟินอะไรวอสีควรเฟิน
粉色เหรอครับ
เออเป็นประโยคค่ะวอสีควรเฟินเซอร์
我喜我喜欢粉色。
เซอร์ลูกสระเออเซอร์เซอร์
我
สีควาน
欢
เฟินเซอร์
粉色。
ณัฐพัฒน์ไม่ต้องเอ็มไม่ใช่ณัฐพัฒน์พัชดลไม่ต้องปิดไมค์ลูกมาช่วยณัฐพัฒน์อ่านช่วยกันเร็วฉันชอบสีเขียวสลับกับณัฐพัฒน์ค่ะณัฐพัฒน์ฉันชอบสีเขียวลูกวอสีควาน ณัฐพัฒน์กลับกลับมา
โอ้โหยากสุดด้วย
อ่ะอันนี้อ่านว่าลี่ลี่เซอร์ลี่เซอร์อ่ะเอาใหม่วอสีควาน
绿色我喜欢绿色。
โอเคอ่ะพัชดลเดอะแบกกลับมาลูกมาฉันชอบสีขาววอสีควาน
ครับผม 我喜欢
ไป
白
ไปสระไอไปเซอร์เก่งมากอ่ะแป๊บนึงนะคะคราวนี้เป็นฉันไม่ชอบบ้างอ่ะสำหรับณัฐพัฒน์เดี๋ยวครูจะสอนเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของของของเนื้อหาที่แล้วนะคะคำว่าไม่อ่านว่าปู้ค่ะปู้ดังนั้นไม่ชอบคือหว่อปู้สีฮวนหว่อปู้สีฮวนตามด้วยชื่อสีนะคะอนัทพัฒน์ว่ามาฉันไม่ชอบสีแดงค่ะหว่อปู้สีฮวน
白色。我我不喜欢红色。
เหินห่าวเก่งมากต่อไปค่ะอ่าอ่าชื่ออะไรพัฒพัฒดลค่ะ我不喜欢
我不喜欢
我不喜欢我不喜欢อะไรคะ
อะไร
หลานลูกหลาน
蓝色。
เออ我不喜欢蓝色นะคะ我不喜欢蓝色ต่อไปค่ะอ่ะกลับมาที่ณัฐพัฒน์อีกครั้งค่ะฉันไม่ชอบสีเหลืองค่ะ我不喜欢
我不喜欢黄黄色
เออสระเออสระเออเซอร์我不喜欢黄色ต่อไปพัฒดลค่ะฉันไม่ชอบสีชมพูค่ะ我不喜欢
黄黄色。我不喜欢อะไรนะฝนเหรอครับฝนสึ
粉เก่งมากอ่ะกลับมาที่หนูลูกนะคะสู้ๆ我不喜欢
我不喜欢
绿
绿色。
很好我不喜欢绿色สุดท้ายค่ะอ่ะมาสู้ๆค่ะพัฒดลเดอะแบกมา我不喜欢
我不喜欢白色。
อันนี้สระไอลูกไปเซอร์ไป
白白色。
โอเคอ่ะเด็กๆมาเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนไปพร้อมกันนะคะมาลูกมาอ่าเหยียนเซอร์นะคะมหนึ่งทับหกทำ Google Google Form ให้ได้มากที่สุดนะคะจะได้ไม่มีการบ้านนะคะอ่ะนักเรียนคะข้อหนึ่งค่ะข้อใดแปลว่าสีแดงอืมใครจำได้บ้าง
อ่าข้อสองครับ
จำ ข้อสองอ่านว่าไงคะ
红色ครับ
หงเซอร์เก่งมากเก่งมากต่อไปค่ะต่อไปนะคะสีฟ้าค่ะสีฟ้า
ข้อสามครับ
อ่านว่าอะไรคะหลานอะไรหลาน
蓝色ครับ
หลานเซอร์ต่อไปค่ะข้อใดแปลว่าสีชมพู
ข้อสองครับ
ข้อสองเรียกว่าอะไรคะเฟิร์น
粉色ครับ
เหินห่าวเฟิร์นเซอร์ข้อใดแปลว่าฉันชอบสีเหลืองค่ะชอบชอบคือ我喜欢ไม่ชอบคือ我不喜欢ค่ะ
ข้อแรกครับ
ข้อแรกอ่านว่าอะไรคะ我喜欢
黄色我喜欢
ขวาง ขวางเซอร์
黄色
เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะคะต่อไปค่ะข้อใดแปลว่าฉันไม่ชอบสีเขียวค่ะ我不อะไรคะ我不
ข้อสามครับ 我
อ่ะ 不
不喜欢
欢绿
绿色。
โอเคมาณัฐพัฒน์เดี๋ยวจะให้ตามงานเก่าด้วยนะคะเดี๋ยวทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะลูกไม่ยากไม่ยากแป๊บเดียวเสร็จนะคะอ่ะครูจะส่งให้สองที่นะคะคือหนึ่งส่งให้ใน VRoom นะคะสองส่งให้ใน ไลน์ของเรานะคะอ่ะมาลงมือทำค่ะเหลือเวลาหน่อยนึงนะคะมมหนึ่งทับหกนะคะมหนึ่งทับหกหนึ่งทับหกหนึ่งทับหกครูเนี่ยครูมีคอนแทคหนึ่งทับหกเยอะมากเลยหนูดูณัฐพัฒน์เนี่ยครูติดต่อกับคุณป้าเนี่ยเวลาตามงานให้หนูอะค่ะ อ่ะลูกมา ณัฐพัฒน์เดี๋ยวทำเสร็จแล้วครูจะให้ตามงานเก่าที่เหลือเลยค่ะอ่ะทำเลยค่ะครูจะลงคะแนนให้นะคะมา ทำได้เลยนะคะห้าข้อแป๊บเดียวเสร็จค่ะ อย่าเดานะพยายามใช้ความรู้ที่เรียนมาเมื่อกี้นะคะ เด็กๆเวลาที่ครูตามงานให้หนูว่าเหมือนงานมันจะไม่ยากมันไม่มีอะไรแต่จริงๆมันคือการทดสอบความรู้ของเราที่เรียนไปในคาบนั้นนะคะ อืมจะไม่ได้มีให้เขียนอะไรหรอกเนาะณัฐพัฒน์ไวมากณัฐพัฒน์ฟังค่ะตอนนี้อยู่ในไลน์กลุ่มของของครูไหมคะ ถ้าอยู่นะคะณัฐพัฒน์เข้าไลน์กลุ่มเดี๋ยวนี้เลยแล้วณัฐพัฒน์จะเห็นว่าพอหนูเปิดขึ้นไปค่ะ อ่ะ มันจะมีงานอยู่ครูจะครูจะตามนี่ไงงานครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเห็นไหมณัฐพัฒน์เข้าไปคลิกได้เลยค่ะเนี่ยคลิกเข้าไปคลิกเข้าไปทำเลยค่ะเนี่ยไล่ขึ้นไปอีกก็จะมีงานวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนได้ทำอีกสามงานนะคะงานวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกางานครั้งที่หนึ่งงานครั้งที่สองค่ะแล้วก็งานสุดท้ายหนูทำแล้วตามได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันจะหนูจะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าหนูไม่ทราบคำศัพท์เลยอ่ะในอัลบั้ม ในอัลบั้มครูมีอยู่นะคะหนูไปหาคำตอบได้นะคะเนี่ยดูนี่ ดูใบความรู้ลูกอ่ะใบความรู้อยู่นี่นะคะไปลองหาดูนะคะอยู่ในอยู่ในไลน์นะคะครูสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วค่ะ ที่เหลือเหลือเวลาสองเหลือเวลาสองนาทีทำเข้ามาลูกทำเข้ามาครูลองโอ้โห
ครับ
เยี่ยมค่ะเยี่ยมพัฒดลทำใหม่ลูกต้องได้สามคะแนนขึ้นไปค่ะเอาใหม่ลูกพัฒดลขออีกรอบนึง
เฮ้ยผมไม่ผ่านได้ไงเนี่ยงงกันตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกันลูกเอาใหม่ทำใหม่เร็ว นะคะตามงานให้ครูสามงานตามเลยค่ะพัฒดลทำใหม่ค่ะทำอีกรอบนึง ทำให้ได้อย่างน้อยสามคะแนนเอ้ยสามคะแนนค่ะถึงจะผ่านนะคะ ต่อไปอานนท์ค่ะเรียบร้อยค่ะอานนท์กุดแดงอานนท์ก็เหมือนกัน อานนท์ฟังครู เข้าไลน์ตามงานที่เหลือให้ครูเลยเดี๋ยวนี้เลยไม่มีคะแนนเลยหนูมาเรียนอยู่นะแต่หนูไม่มีคะแนนงานเลยลูกเนี่ยไล่ทำเลยค่ะสามสามงานด่วนทำเลยนะอานนท์ จะได้ครูจะไม่ต้องโทรตามนะหนูตามเลยค่ะตอนนี้ครูตามให้ในห้องเรียนนะคะ ต่อไปวรัชยาค่ะวรัชยาเรียบร้อยค่ะครบทุกงานค่ะ วิจักรมูลคง วิจักร
ครับผมส่งไปอีกรอบนะครับ
โอเคอ่าอ่าอ๋อแพทย์โดนเรียบร้อยผ่านแล้วค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะครูให้คะแนนผ่านเรียบร้อย ต่อไปวิจักรค่ะเหลืออีกสักอีกนาทีเดียวครูปล่อยนะคะ วิจักรครบทุกวิอ่าครบทุกทุกช่องเลยค่ะไม่มีอะไรขาดนะคะสรพงษ์ค่ะสรพงษ์ก็ครบทุกช่องค่ะเก่งมากสรพงษ์แล้วก็ธีรพัฒน์ค่ะ ธีรพัฒน์
ถ้าโดนขาดงานไหนบ้างไหมครับ
แป๊บนึงนะลูก ธีรพัฒน์ครบค่ะ พัทดล พัทดลแป๊บนะลูก ครบค่ะครบทุกช่องวิโรจน์วงแววดีวันนี้มาป้าทำไมไม่เห็นในนี้เลยอ่ะ ไม่มีเนาะอ๋อนี่ไงวิโรจน์วงแววดีมาครูยังไม่ได้เช็คชื่อให้เลยนะคะวิโรจน์วงแววดีต้องทำให้ได้สามคะแนนลูกเดี๋ยวครูแคปหน้าที่เป็นคำศัพท์ให้แล้วกันนะคะเป็นการทบทวนนะคะอ่ะวิโรจน์วงแววดี ต้องทำให้ได้สามลูกต้องทำใหม่นะคะ วิโรจน์วงแววดี วิโรจน์วงแววดีงานครบค่ะ เหลือแค่งานครั้งสุดท้ายที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรคะแนนไม่ถึงนะคะอ่ะเด็กๆ เดี๋ยวมีเวลาทำให้ครูทีหลังนะคะ ตอนนี้ครูขอไปสอนคาบต่อไปก่อนนักเรียนก็ไปเรียนคาบต่อไปได้เลยนะคะอ่ะใจเจียนเราซื้อหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะใจเจียนเด็กๆใจเจียนค่ะ
再见。
น่ารักจังเลยนี่เสียงใครพักพรปะอ่ะครูไปแล้วนะ
อานนท์ครับ
อ่ะเสียงอานนท์เนาะเสียงน่ารักอ่ะโอเคไปแล้วนะคะใจเจียนค่ะ